สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจุลมณีสวนบุญ รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า เป็นสถานศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 54 หมู่ 15 ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ 10 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 80 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทักษะอาชีพ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผลิตภัณฑ์จากใบชา สู่ความพอเพียง หลักการในการบริหาร โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความดี ความมีเหตุผล และการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆอยู่เสมอ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคุม คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบ 4 ด้าน คือ 1. ด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ในวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียนเพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านวิชาการ มีแผนโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงาน เช่น 1. ฐานศาสตร์พระราชา 2. ฐานผักปลอดสารพิษ 3. ฐานชาอัสสัม ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี 3. ด้านงบประมาณ มีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง 4. ด้านการบริหารทั่วไป มีการบริหารอาคารสถานที่และแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ 1. หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2. การบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนา และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การวัดและประเมินผล กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลและนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุม 3 องค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนงานแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักการวางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม 2. กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งกิจกรรมชุมนุม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งในโรงเรียน ชุมนุม และสังคมตามแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 พัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรขึ้นทุกปี โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความสามารถ เพื่อประยุกต์ใช้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติภารกิจ ในหน้าที่ และการดำเนินชีวิต 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากรส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดควรพัฒนาเพื่อปรับปรุงขยายผล ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพแห่งความสำเร็จได้ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า เป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักการไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษาตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คุณธรรมนำความรู้ในการดำเนินชีวิต 3. ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำรงชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากการที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า สังกัด สพป.เชียงราย เขต 2 เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน